ครับครับผม โอ้ ทำไมดีจังเลย
เอาน้ำมันเติมรถไถเด้อ
ครับสวัสดีครับอยู่กับชายบ้านนาครับผม ทำไมเขามีของดีอะไรเนาะบ่อนี่ บ้านกรวด บ้านกรวดบ้านไรฝนตกแต่บ่อไม่ตก
เอาน้ำมันเติมรถไถไว้รถจะไม่อยู่รถกระบะ
อ่ะเท่าแก่เท่าแก่ เขามีของดีอะไร บ้านกรวดฝนตกจน ทำไมบ่อฝนไม่ตกอ่ะ เอาลงกระถาไว้บ่ โอ้ เกือบแล้วครับ โอ้วันนี้พัฒนาจะสวยงามเลย พัฒนาปุ๊บสะอาดสะอ้านเลย โอ้วันนี้หรือวันไหนก็ไม่รู้ โอ้ เอาสยาขึ้นเลยเนาะ <laughs> หญ้าขึ้นเลยหญ้างอกเลย เขาถอดแบตบ่ ถอดแบตบ่สตาร์ทติดไหม โอ้อันนี้จอดกี่วันแล้วถ้าสตาร์ทติดถือว่า สุดยอดเลยได้นี่ ขวดน้ำอ่ะ เฮ้ยโอ้ แจ๋ว ประตู อ่ะไป สตาร์ทติดเฉยเลยอ่ะ แจ๋ว ครับ โอ้ เกือบแล้วเกือบแล้วใกล้ความจริงเข้ามาแล้ว จะเอาเจ้า ร็อกกี้สามใบปัดไป ยกท่อนะครับ ที่กระสัง แม่จอดตั้งหลายอาทิตย์ติดเครื่อง ไม่ยากเลย ไม่ใช่ธรรมดา อะไร เดี๋ยว สต็อปกล้องไว้ก่อน
เราอย่าไปประเสริฐวันดีวันนี้
อาจารย์ชูมีของดีครับ ฝนไม่กล้าตกเลย
มาเอาอะไร บอส จานไปนี่ก่อนเนาะ
มาครับกินข้าวเที่ยงครับผม <laughs> โอ้ ผมอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปรีบไป
คนนี้ก็ไล่คนนั้นก็ไล่ โอ้
เนี่ยแบบนี้ เรียบร้อยอ่ะ
ตี
ตกอะไรมอดอกหัก มอดอกหักคนไม่ตก ที่บายผู้หญิงจะเจอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ็ไม่ดูอ่ะตกนิดเดียวเองเมื่อวาน
<laughs> กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ แต่วันนี้ โอ้อากาศ ร้อนมาก อากาศร้อนมาก แล้วก็เมฆก็ขึ้นเยอะครับ ดู เมฆขึ้นเยอะอยู่ แต่เมื่อวานครับตกแถวบ้านกรวดสายโทหนึ่งนี่ตก แต่ กับสระไม่ตกสระนี้ไม่ตก ก็ดูครับ แต่ถ้าไม่ตกอย่างนี้นี่งานไปเรื่อยๆครับ งานก็ออกเรื่อยๆเรื่อยๆไป โอ้อาจารย์ชูโกยโคลนลงหลุมบ้างแล้วครับ ก็ทีนี้ก็โกยแบบบางๆเหมือนกับลอกนา เหมือนกับลอกนาเนาะ ทีนี้ก็ลงฝั่งนี้ลงโอ้ งานก็ เกือบแล้ว เกือบจะประสบผลสำเร็จแล้ว ครับ พอโกยโคลนลงมาก็ เกือบจะได้ระดับเลย โคลนหนามาก กำลังกินข้าวเที่ยงอยู่ครับ ก็เลย ผม กับ เสี่ย เสี่ยก็ไปเอา ไปติดเครื่องปั๊มลมนู่นอยู่ฝั่งโน้น ก็จะไปกระสังครับไปยกท่อ แล้วก็ อาจจะจอดรถ คันนี้ไว้โน่นเลย เอาไว้เวลาเหล็กมาก็จะได้ ยก เหล็ก ยก เหล็กต่อเลยโอ้ คนเขมรพูดไทยนี่ ลิ้นไม่ค่อยไปให้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ